สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้มาอยู่กันกับหมากรุกฟรีสไตล์นะ เป็นหมากรุกที่เนี่ยอย่างที่เห็นมันไม่ตายตัวนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนเล่นหรือว่าตัวหมากจะตายก่อนนะครับเบี้ยสูงไปจัดไปครับจัดไปพี่น้อง วาบปั๊บยกม้ากันเบี้ยสูงขอโทษ เฮ้ยโอ้โห เกมนี้มันมาสวยว่ะ ส่งมันได้ว่ะพี่น้อง ต้องโคนไปย้ำก่อน ก็อันนี้มันจะเป็นโหมดที่แบบมันก็ฟรีสไตล์นะคือตัวหมากมันจะ ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่นะ ตัวหมากมันจะไม่ได้อยู่ในที่ที่คุณคุ้นน่ะอะไรที่คุณคุ้นเนี่ยในนี้มันจะไม่คุ้นนะครับ มาจัดไป ก็ถือว่ารูปทรงเป็นใจให้ผมเดินอยู่นะเกมเนี้ย อีกฝ่ายนึงก็ ตันๆอยู่นะ โหมดนี้มันจะทุกคนเขารู้สึกไหมว่าโหมดนี้จะใช้ฝีมือของจริงอ่ะ จะใช้ฝีมือของเราจริงๆอ่ะบอกเลยใครมีฝีมือเท่าไหร่มีปัญญา ในการ calculate เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย เกณฑ์ ถอยครับ เดี๋ยวจะเดินโคนปักขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปปุก นี่ขึ้นไปอีก ไม่ได้กลัวนะบอกเลยไม่กลัวนะครับ ถ้าเราเอาม้ามาหย่อนตรงนี้ได้น่าจะ work กันเนี่ย เดี๋ยวทำท่าซ้อนเรือก่อนทุกคนซ้อนก่อนซ้อนก่อน แต่โหมดนี้เราต้องเดินไวมากนะเพราะว่ามันมีเวลาแค่4 นาที5 นาทีแค่นั้นเองนะมันมีเวลาน้อยนะเป็นหมากรุกเกมเร็วอย่างแท้จริงนะผมบอกเลย ต้องเป็นคนที่มือเร็วประมาณนึง <laughs> แต่แบบนี้สนุกนะผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าผม happy นะเล่นโหมดนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาขึ้นไปนะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์วนๆไม่ได้เดินเดินด้วยก่อน มันอาจจะมีจังหวะบุกสักจังหวะหนึ่งเนี่ยเราพยายามไซส์หาจังหวะบุกก่อน ลองเปิดเบี้ยตัวนี้ได้ไหมเผื่อเขากินมาก็แบบเอาเม็ดแหย่อะไรเงี้ยโคนไหลขึ้นไปเพราะตรงนี้ยังไง structure เป็นเบี้ยสูงถาวร มันแน่นอยู่แล้ว เอาเบี้ยกินหรือว่า เอาเม็ดกินเดี๋ยวเม็ดกินก็สวยนะ เม็ดเขาใช้ไม่ได้เนาะโอเค เม็ดกินแล้วกันนะทุกคน ง่ายๆเดินง่ายๆ easy easy เดี๋ยวไปแหย่ม้าวนม้ามันลงเอานู่นเอานี่มันเดินไป วัชเชอร์ ผมรู้สึกว่าตานี้มันน่าจะได้นะ ผมรู้สึกนะว่าตานี้มันได้นะเนี่ย ถ้าเราแหย่ขึ้นไปเนี่ย มีประเด็นนะเนี่ย มีประเด็นนะเนี่ยทุกคน กินก็ได้นะแต่กินน่ะผมว่าเบี้ยเราจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ชอบหน้าเบี้ยอย่างนี้ ถ้าแหย่ขึ้นไปแล้วไปแหย่ไล่ม้าก่อน กินกินกิน เราไปสวบเม็ดอะเอาพี่เดินอะไรอะ พี่เดินไม่ดีพี่ก็โดนสวบเม็ดอะ ผมสวบจริงนะเม็ดอะ มัน อีกฝ่ายมันไม่ยอมเลยว่ะ งั้นเรากินไปก่อน อีกฝ่ายไม่ได้เลยมันไม่ยอมเลยว่ะ กิน จะต่อไหมหรือว่าจะอะไรยังไงอะถ้าอย่างนี้ก็เม็ดฟรีหรือเปล่า ลุกเข้าไปสักทีหนึ่งมีอะไรไม่มี ยุกก่อนนะครับทุกคน เขาถอยม้ามากันนะ เราก็ผมว่านะ ถ้าโดย common sense ก็น่าจะต้องตัวนี้เนาะ ก็น่าจะต้องเอาเรือกินเม็ดเข้าไปก่อนอันนี้ถือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเกราะแตกแล้ว ยุกเข้าไปสักที อีกฝ่ายหนึ่งเกราะแตกแล้ว แตกครับเกราะ อย่างอื่นยังไม่แตก <laughs> แต่เกราะแตกแล้ว โอ้โหนี่ไล่เลาะเลยเว้ย ถ้าไล่เลาะตัวนี้ได้เนี่ยม้าเราจะขึ้นไปประชิดต่อ ถ้าม้าเราขึ้นประชิดได้เนี่ยผมว่ามัน work แล้ว โอ้กินดาบกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ ไม่มีอะไรนะไม่มี อีกฝ่ายไม่มีศอกอะไรครับเรากำตัวหมากเดินไป นี่บักโคนไป เดี๋ยวเรายืดสักหน่อยยืดเส้นยืดสายยืดเรือนะครับแล้วก็พยายามเดินเบี้ยนะ อุ้ยยาก บุกบ่ได้แล้ว เจ้าบุกบ่ได้แล้ว บุกผมไม่ได้หรอกพี่พี่จะมาบุกผมยังไง ถ้ายุคแบบนี้ คือเราไม่ต้องกินก็ได้ใช่ไหม อ๋อไม่กินครับไม่กินนะผมหยิ่งอะไม่กินนะเขากินมาผมกินหงายอะผมได้หงายใช่ไหมเพราะงั้นแสดงว่าผมไม่ต้องกินก็ได้ นี้มาตัด2ตัดอะไรไม่มีความหมายอะไรกับผม ถ้าจะเอาสวยๆก็แบบนี้ไหม เอาแบบสวยๆเคลียร์แบบคลีนๆเนี่ยถ้าจะเอาแบบเคลียร์แบบคลีนๆเลยนะงามๆนะแจ่มๆยุก แจ่มหรือเปล่าไม่รู้ ยุก เอาชิบหายละ เอาเซไล่กินม้าป่ะเฮ้ยแลกอะ เผื่อเขาแบบบันเดอร์อะมา แลกไหมโอ้เขาแลกไหม โอเคไม่เป็นไรเรายังเหลือโคนเหลือเม็ดสบาย เหลือไว้เล่นทั้ง2ตู่ พวกผมมีเยอะกว่าไม่สนนะ <laughs> ไม่แคร์ ผมไม่แคร์ไม่แคร์ เม็ดแล้วกันนะ เม็ดอีกทีนึง แล้วก็ขึ้นเบี้ยนะไปหงายเบี้ย พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะนะพอดีพอดีพอดีดิบพอดี เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจนะ มาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้ ไปต่อแล้วไปต่อครับไปต่อ กินไม่สนใจครับไม่สนไม่สน เฮ้ยเขาจะไหลเข้ามาลุกว่ะ ต้องถอยอะ นี่กินอีก ทันทีที่เขาปล่อยจากเบี้ยเราก็จะไล่เลาะเอาไปเรื่อยๆนะ ผมว่าเราน่าจะย้ำโคนเข้าไปเลยนะ อันนี้น่าจะจบแล้วแหละ เราเล่นแบบนี้ไหมเราเล่นแบบนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวเขาต้องเอาโคนกินใช่ไหมเอาโคนกินโอ้ไม่สนไม่สน ไม่สนไม่สนไม่สน ไม่สน ไม่สนไม่สน หลบหลบอ่ะ เอาชิบหายแล้วจะหลบตาลุกยังไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเขาสับโคนแล้วนี่หว่าเฮ้ยเขาสับโคนแล้ว เฮ้ย สับโคนแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาสับโคนแล้วเมื่อกี้ผมเดินขุนให้เขาสับโคนแล้ว <laughs> เรียบร้อย เกือบไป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 นะครับเกือบไป มันต้องมีกันบ้างเกือบอับ <laughs> โอ้ย ยุก นี่ พอดีเป๊ะ เกือบไป ลืมไปว่าเขาเอาโคนมาถวายแหวนได้แต่เขา ก็สับโคนนะถ้าเขาไม่สับโคนนี่ผมว่า ไม่สับตาเดินโคนนี่ผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะมันมีแววนะแต่ผมอาจจะไปหาทางขึ้นอีกฝ่ายนึงไม่รู้มันได้หรือเปล่าผมว่ามันน่าจะได้นะมันดู เดี๋ยวนะนึกก็ห้ามก่อนมันดูเป็นไปได้นะเป็นไปได้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ